ถ่ายละครหนักเลยช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้เหรอครับก็เพิ่งเริ่มเปิดกล้องได้ประมาณ สามสี่ คิวแล้วครับผมเปิดพร้อมกันเลยสองเรื่อง
อืม
เออ
มันมันน่าจะเป็นคิวพอดีแหละครับก็เลยมาเปิดตอนนี้พอดี
ไม่ได้เป็นคิว
ทำพร้อมกันสองเรื่องมันเป็นยังไงคอสมันยาก
คือมันก็ยากนะเพราะว่า character มันมันมันต่างกันเลยคือ
ต่างกัน
อืม
ทางทางทางผู้กำกับอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้อีกเรื่องเนี้ยเราเล่นแบบมาแบบนี้อีก
อืม
ค่ะ
เรื่องนึงประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะออกมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเพราะเราไม่เคยถ่ายสองเรื่องพร้อมกันแล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
เราก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มที่กับมันมากๆเพราะมันเป็นบทค่อนข้างแบบว่า
อืม
เอ่อบทเด่นอยู่นำอยู่อะไรเงี้ยครับผมแล้วมันตัวเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเข้มข้นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำการบ้านทั้งสองเรื่องหนักขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม อามีสับสน
มันเป็นคิวอั้น
เออเราถึง
สับสนบ้างไหมคะ?
ก็อาจจะต้องค่อยๆให้ทางผู้กำกับช่วยด้วยว่าแบบเอ้ยวันนี้เป็นเรื่องนี้นะเราเปลี่ยนกลับมาเรื่องนี้นะอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย
อืม เออๆเออ
มันเป็นคิวอั้นมาจากโควิดหรือเปล่ามันก็เลยมาถ่ายทีเดียวพร้อมกัน
ครับผม คือ ใช่ครับคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรื่องเรื่องเนี้ยจะเปิดตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วแต่ไปมามันดันติดโควิดไงทั้งสองเรื่องอะแหละครับก็เลยมาเปิดพร้อมกันเลย
อืม อืม
อืม
คือตอนนี้ก็คือทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการถ่ายละครเป็นหลักเลย
คือเราก็เดือนหนึ่งเราก็ถ้าเขาขอคิวมาเราก็ล็อกให้อยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติ
อืม
ถึงเจ็ดวันไหมฮะสัปดาห์หนึ่ง
อยู่แล้วใช่ อุ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่ามันก็
อืม
week หนึ่งก็มีอย่างน้อย สามสี่ วันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม ก็ถือว่าเวลาส่วนใหญ่ก็อยู่กับกองละครเลย
ช่วงนี้ช่วงนี้ใช่ครับ
อืม
อืม
รับได้อีกเนาะ
แต่อย่างก่อนหน้านี้
อะไรนะฮะ
รับละครได้อีกไหมฮะ
เอ
หรือ่พักก็
อ
มี
<laughs> เอา
ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้ถ้ามันถ้ามันแบบคิวมันไม่
อืม
อ่าอ่า
ชนอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้มันเป็นคิวแบบว่ามันสองสองสองเรื่องมันก็คิวมันก็เขาเรียกว่าอะไร
อืม
แต่ของค่อนข้างแน่นเลยนะ
ชนชนกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เห็นมีเวลาไปสวีทนะ
ไปทะลงทะเลเนาะเออ
เออเที่ยวเที่ยวที่เที่ยวทะเลมา
หาเวลาไปได้
คืออ่าไม่คือจะบอกว่าไม่ไปก็ไม่ได้เนาะเพราะลงรูปไปขนาดนั้นไม่คือจริงๆต้องบอกว่า
อืม เออ
<laughs> ไปกันหลายคนไปกันหลายคนนะผู้จัดการก็ไปน้องส่งน้องสาวอะไรก็ไป
อืม อืม เออไม่ได้สวีตอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ไม่ใช่ก็คือแค่ไปเที่ยวเฉยๆมันวันหยุดเฉยๆพอดีผู้จัดการชวนอะไรพี่โน้ตเขาชวนว่าเออแบบไปทะเลไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปพักกับพี่อะไรเงี้ย
อืม อา
ก็ไปกันแค่นั้นเองครับ
ก็ชวนกันไปเป็นแก๊ง
เรียกว่าทริป เอ่อ เรียกว่าเป็นทริปอะไรอะคะ เป็นทริปพักผ่อนหรือว่าทริปอะไรคะ?
พักผ่อนครับพักผ่อน
อ
อืม
แต่เรารู้อยู่แล้วไหมว่าริชชี่ไป
า
ชอบ
ด้วย
หัวพี่มากเลย
อ่า กูชอบกูชอบเขาเก่งมากเดี๋ยวนี้
อย่าหัวเราะน้องอย่า
ทริปนี้น้องเขาดูแลเรายัง
เก่ง
แกล้งน้อง
ไงบ้างทริปนี้น้องเขาดูแลเรายังไงบ้าง
เดี๋ยวนี้เก่ง
ไม่ก็คือจริงๆก็ไม่ได้ดูแลอะไรครับผมเราก็ไปด้วยกันหลายคนอะไรเงี้ยก็ไปกินข้าวไปทะเลอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
ทั่วไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ทะเลเค็มเปลี่ยนเป็นหวานไหมครับถึงแม้จะไปหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
อย่างรูปที่เราถ่ายออกมาเขาถ่ายน้องถ่ายให้หรือเปล่า
อืม
<laughs> อ่าคือจริงๆอะต้องบอกว่าผมเพิ่ง
ผัดกันถ่าย
เพิ่งได้กล้องมาใหม่เออเพิ่งเพิ่งมาเล่นกล้องอะไรก็ก็ลองลองกล้องเฉยๆอะไร
ค่ะ
เขาก็เป็นนางแบบให้เลยใช่
อืม
อะไรนะฮะ
เขาก็เป็นนางแบบให้
ไม่จริงๆก็ถ่ายหลายคนน้องสาวผมก็ถ่ายน้องก็ลง
อ๋อ
อืม
ก็มีรูปน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ไม่ค่ะรูปเราใครถ่ายให้
เออ รูปเราอ่าน้องครับน้องน้องถ่ายให้
น้องน้องสาว
อืม
ใช่
มีมีฝีมือริชชี่บ้างไหม
อะไรนะฮะ
มีฝีมือ
มีฝีมือริชชี่
มีฝีมือริชชี่บ้างไหม
ของเรชชี่
บ้างไหม
อ่า ก็มีบ้างครับมีบ้างบาง
เออ
ภาพไหนลงภาพไหน
รูป
เออ
โอ้โห
เออ
ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลง
เอาไว้
เออ
เก็บไปดูคนเดียว
อืม
เก็บไว้ดูคนเดียว
กลับไปดูสองคนสิ
อืม
ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างมันดูมันดูมันดูดีขึ้นเรื่อยๆไหม
เออแต่เดี๋ยวอัปเดตความสัมพันธ์กันนิดนึง
ไม่หรอกครับคืออ่าก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ครับ
อืม
เออ
แต่
ใช่
คุณลุ้นเราเยอะอ่ะ
คือเออคุณรุ่นเราเยอะมาก
เอออยู่เออ
ก็ดีแล้วครับหมายถึงว่าเราก็ดีใจที่ทุกคนอ่าชอบแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรลุ้นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าทุกอย่างมันก็
อืม อืม
ตอบเหมือนดาราอีกแล้วอะ
อืม
เออเราเป็น
เอาเอา
ก็เรา
ดาราไง
เป็นว่าคือ
เป็นดาราไง
เธอเธอก็เป็นดาราไง
เออเออเออ
เป็นดาราไง
อ่า เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรดีพี่อ่าเป็นเป็นไปเรื่อยๆแล้วกัน
อ่า
อ่า
คือเรียกว่า
เรื่อยๆเรื่อย
คือคือ
รู้สึกดีต่อกัน
ๆอ่าใช่ครับก็คอยช่วยเหลือกันคอย
อืม
ก็เขาก็
support กัน way นี้มากกว่าครับ
เออคือคือมันก็สักพักแล้วคนก็อาจจะคิดว่าแบบเราจะคุยกันว่ามันจะจบแค่เพื่อนหรือว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรอก็ต้องรอดูครับต้องรอดูรอดูต่อไป
เออแสดงว่ามีโอกาสพัฒนา
อืมเขาเรียกว่าอะไรดีอะพี่ผมว่าต้องรอดูต่อไปดีกว่าเออผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้
อืม
วาง
อืม
แผนอะไรให้มันเป็นตามธรรมชาติ
แต่ณตอนนี้คือลิชชี่
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีคนอื่นที่คุยด้วยเนาะ
ผมอะครับโอ้ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีครับไม่ได้มีเราก็
อืม
นั่นแหละฮะไม่มีครับ
แต่ตอนมีกดดันบ้างไหมว่าแฟนคลับเชียร์กันเยอะคนเชียร์กันเยอะแล้วเราอาจจะยังไม่ได้แบบชัดเจนสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้กดดันนะครับจริงๆก็ก็ก็ดีใจที่เขาที่เขาเชียร์เชียร์เราอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็มีคนช่วยช่วย
อืม อืม
support ไงว่าเฮ้ยมันเรามาถูก
อ่า
อืม
ช่วยสนับสนุนเรานะ
ทางนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยสนับสนุน
อย่างตัวที่เชื่อคิดว่ามีอะไรที่แบบต้องศึกษากันมากขึ้นนะคะเรื่องเฉพาะเรื่องอะไรหรืออะไร
คือจริงๆแล้วผมกับริทก็สนิทกันมากๆอยู่แล้วเราก็แทบจะคุยทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็
ค่ะ อืม
ผมว่ามันก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ซับซ้อนอะไรอยู่แล้วนะครับ
อืม
คุยคนเดียวใช่ไหมครับ
มีแบบขัดขัดกันบ้างไหม
อะไรนะ
อะไรนะ
ขัดขัดกันเลยเรื่องนี้เอ้ยไปด้วยกันไม่ได้เลยเออ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับปกติครับเพื่อน
อืม
อ่ะ
เพื่อนก็แชร์ความคิดกันอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
เออ
หรือหรือหรือเรายังกลัวว่าฐานะเกิดมาขยับขึ้นไปมากกว่านี้แล้วมันจะเปลี่ยน
ครับ
กลัวว่าเออกลัวว่าจะความ
ไปความสัมพันธ์
เอาเป็นว่าให้มันไปเรื่อยๆดีกว่ามีทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างงี้ดีกว่าผมชอบความเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คุยกับน้องคนเดียวคือสนิทสุดเลยไหมครับหรือว่า
อืม
ใช่ก็ถือว่าสนิทสุดแล้ว
อืมพอเราพอเราพอเรา
ในฐานะว่าเป็นคนสนิทสุด
ก็เป็นเพื่อนสนิทที่สุด
เออ
พาดหัวพาดหัวยังไงดีอ่ะ
ตอนหัวยังไง
เออ
มันสนิทไง
เออช่วงนี้แบบ
พอเราไม่ชัดเจนความคนก็เลยกักกักกันอยู่อย่างนี้ว่าแบบเราตกลงยังไงริชชี่ก็จะไปหาใครหรืออะไรยังไง
ไม่คือเอาเป็นว่าผมว่าอ่าเราสองคนมันก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยังทำงานด้วยกันยังคอย
อ่า
อืม
support กันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับผมว่าถ้าคนที่ตามอะเขาก็จะรู้อยู่แล้วอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเขาแค่แบบตามตามเขาก็รู้อยู่แล้วอะไร
อืมเออ
แล้ว
เออแต่พอ
อย่างเงี้ย
เพื่อนๆนะคะ
support กันดีมันก็น่าจะพัฒนาได้นะคะ
ก็ต้องรอดูรอดูต่อไป
เออ
แล้วเพื่อนๆจากพี่ๆในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเราเขาเชียร์ไหมอ่ะหรือว่าไง
ครับ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยครับมันผมว่ามันเรื่องพวกนี้มันมันมันก็
อืม อืม
มันก็คงเป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องปกติ
เออ
อ่า
เขินใช่ไหมครับก๊อต
เราถ้า
อะไรนะฮะ
เขินใช่ไหมตอบอย่างเงี้ย
อะไรนะเขินพี่เขามากกว่า
เออ
เออเก่งเดี๋ยวนี้
ดูดูดิ
โอ้โฮ
เก่งโอ้ยเดี๋ยวนี้เก่ง
ดูหูเขาด้วยดูหู
ถ้าในมุมของเรา เราคิดว่าแบบผู้หญิงผู้ชายแบบ สอง คนสนิทกันมาก ๆ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไหมคะ?
ผมว่าได้
เออ
นี่ไงนี่ไงขยี้เก่ง
อ่ะ
อา
ความ
ครับ
อะ
รัก
พูดเล่นกันแหละ
อยาก อยาก อยากรู้ความสัมพันธ์ว่าของเรามันไปมากแค่ไหน
อ่ะ
แบบมีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวของเขาที่ทางนู้นบ้างหรือยังคะ?
เอ่อจริงๆก็มียังไม่ได้เจอครับยังไม่ได้เจอยัง
อืม
เออ
ไม่ได้เจอเพราะว่า
ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยว
ยังไม่ว่างยังไม่ว่าง
ยังไม่มีโอกาสไปเที่ยวเหนือโควิด
เขาเขาเคย
ใช่
ด้วยนะ
เขาเคยชวนไปไหมคะ?
เขาก็มีชวนครับมีชวนชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนผมถ่าย
อืมอืม
vlog อย่างเงี้ยผมก็เอาเขามาถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็ชวนมาไปถ่าย
อ่ะ เออ
อืม
ไปถ่ายที่บ้านเขามาอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวอะไร
อย่างที่ไร่เนอะเออ
เออ
เงี้ยครับ
อา
แสดงว่าก็ยังไม่ได้ไป
ยังยังยังติดติดติดโควิด
อาแล้วอยาก อยากไปไหมคะ?
ก็ถ้าว่างก็อยากไปครับ
อืม อะกลับกันค่ะ
อืม
เราเคยพาเขามาเจอพ่อเรา ครอบครัวเราบ้างไหม?
ยังยังครับยัง
อืม
มันมันต่างคนต่างทำงานครับผมใช่มันยังทำยังไม่ถึงจุดนั้นแล้วผมว่าเออใช่ใช่ใช่
อ่า จุดที่ว่าเออจะพาเข้าบ้านอ่ะเข้าใจละ
ถามถึงเรื่องอายุอานามหน่อยค่ะ
อายุครับ
เออเป็นไงบ้างดีไหม
ยี่สิบห้าเนาะเบญจเพส
โหจะเข้าจะเข้ายี่สิบหกแล้ว
เออมันช่วงเบญจเพสมันเป็นยังไง
นะฮะปี มันก็ก็ดีนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่น่ากลัวผมคิดว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันน่าจะเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
อืม
อันนี้อันนี้เราคิดในในมุมมองของเรานะมันน่าจะเกิดขึ้นไป
เออ เออ
อืม
แล้วแล้วผมคิดว่าอ่าหลังจากนี้มันคงเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืม
แล้ว
อืม
อืม
อย่างช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยอยู่แต่บ้านถูก
อืม
เออก็เลยไม่เสี่ยง
ไหมฮะมันเป็นช่วงเบญจเพสแล้วก็โควิดพอดี
อ
เออ
เออก็ไม่
า
ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นเนาะ
ได้ทำอะไร
จะคือจังหวะเก็บตัวพอ
อา
<laughs> เก็บตัวพอดี
ดี
จริงๆจริงๆที่บ้านหรือว่าตัวเรามีกังวลเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าง
ใช่ครับ
เออมีไหม
นี้บ้างไหมเชื่อ
เออ
ตัว
หรือว่า
เขาเชื่อไหม?
ผมอะตัวผมอะเชื่อเพราะว่าฟัง
เชื่อ
เออ
เรื่องเล่ามาเยอะเกี่ยวกับไอ้พวกเบญจเพสอะไร
เออๆ
เออเออเออ
เงี้ยคนใกล้ตัวเขาเจอมาอะไร
อืม
อืม
เงี้ยก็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 จำมาก็เลยกลัวแต่ว่าเราเองก็ทำเต็มที่หมายถึงว่าเราก็บวชเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความตามความ
เออ เออ
อ่า
เชื่อมันก็คงไม่ได้มีอะไร
หรืออาจ
ไม่
เออ
จะเป็นยี่สิบสี่ไปแล้วหนักไปแล้วเพราะมันจะมียี่สิบสี่กับยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ได้มีอะไรแหละ เออผมว่ายี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเอออาจจะเกี่ยวผมว่าชีวิตมันก็หนักมาตลอดแหละครับหมายถึงว่าชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ไม่ลงเอออืม
อืมแต่ว่าของ เราโล่งใจได้ยี่สิบห้าโอเคอยู่เนาะ
ก็คงผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละพี่
อืม
เออ
อืม
ใช่
ยี่สิบหกแล้วนี่มีแผนงานอะไรไหมเป้าหมายอะไรที่จะทำต่อไปไหมครับ
ตอนนี้เหรอครับก็คงละครนะครับถ่ายละครให้จบอะไรเงี้ยแล้วก็ลองรอดูว่าเอ่อ
อืม อืม
feedback อ่ามันจะเป็นยังไงคนดูเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เรื่อยๆครับผมไม่ได้ไม่ได้
อืม อืมอืม อืม
plan อะไรมาก
อย่างอย่างอย่างงานต่างประเทศช่วงนี้คือต้องหยุดไปเลย
อา
โอ้โฮหยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลยใช่พี่แต่ว่าเขาก็มีถามๆนะครับแต่ว่ามันนะสถานการณ์ยังยังไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม เออ มันเออ เสียดายไหมโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศ
โอ้โฮเสียดายเอาจริงๆไม่ต้องงานต่างประเทศพี่งานที่ไทยอะไรก็เสียดายเหมือนกันเนาะช่วงกำลังแบบว่ากำลังทำงานเลยมาหยุดโควิด
อืมอ่า อืม อืม
อา
อะไรเงี้ย
อืม
อืมอาอัปอัปเดตพ่อหน่อยแล้วกันค่ะ
เสียดายเหมือนกัน คุณพ่อคุณพ่อครับก็
ค่ะ
คุณพ่อครับ
ตอนนี้ก็ยังก็เหมือนเดิมครับอย่างอย่างอย่างที่เคยที่เคยให้สัมภาษณ์
อืม
อืม
ไป
เขา
อืม
ก็
มันดีขึ้นไหมครับมีปฏิกิริยาในการโต้ตอบอะไรบ้างยังครับก๊อต
ส่งแล้วฮะ
ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ไม่ได้
อืมไม่มี
ก็ทรงๆทรงๆแต่แค่ไม่ได้ติดเชื้อหรือว่าอะไรครับพี่ก็
ไม่ได้ไม่ ไม่เอ่อ หรือหรือไม่แย่ลง
ใช่ไม่แย่ลงไม่แย่ลงก็ก็ดูแลได้
เป็น
เขาเรียกอะไรใกล้ชิดมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือคือเราก็เหมือนแบบเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นเพราะมันระยะเวลามันก็เป็นปีแล้วอะไร
อืม อืม
เออ
โควิดได้อยู่กับคุณพ่อมากขึ้นดูแลท่านมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เออ อย่างตัวก๊อตเองก็คือถ้าพูดตรงๆคือมีการพัฒนาในเรื่องของงานอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูแบบพัฒนามากขึ้นเรามีโอกาสได้บอกคุณพ่อบ้างไหมคะ
ผมว่าเขาก็คงรับรู้
อืม
รับรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ก็มีมีบอกตลอดอยู่แล้วครับว่ามีงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเรื่องพวกนี้มันลงตัวหรือยังคะการดูแลคุณพ่อค่าใช้จ่ายการอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม ตอบตอบตอบยากเหมือนกันพี่แต่ว่าถ้าถามว่ามันมันมันลงตัวไหมมันก็มันก็โอเคขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็ปีหนึ่งแล้วเนาะพี่มันก็
ที่ขึ้นลง อืม
อืม
ต้องเรียนรู้เรียนการปรับตัวแ
อา
อืม
ต่ถามว่ามัน
แล้ว
มันจะดีขึ้นหรือมันจะเป็นยังไงต่อนี่ก็ตอบไม่ได้จริงๆพี่
เราสามารถรู้กรอบค่าใช้จ่ายเลยนะว่า
อืม
ต่อเดือนเท่าไรสามารถจัดการได้แล้ว
ใช่ใช่ก็จะรู้ว่าอะเดือนหนึ่งจะประมาณนี้นะจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
นี่อา อา
แต่เราไม่เหนื่อยเราทำงงทำงานสู้สุดฤทธิ์เหมือนกัน
อา
ก็ต้องบอกตัวเองแหละครับพี่ต้องแบบ set mindset ตัวเองว่า
เออ
อืม
เออเราเราเขาเรียกว่าอะไรอะเรา มีพักเขาเรียกอะไรมีคนข้างหลังเยอะอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ เออ
ก็คงต้องดูแลอย่างเต็มที่
อาซิกแพกหน่อยละกัน
ยังไง
เอาอีกแล้ว ต้องกลับมาอีกแล้ว
ไม่
โอ้โหกำลังด
ไม่คือ
ไม่ไม่พลาด
ราม่าเลยนะ
อ๋อเหรอกันเลยนะ
เลยนะไม่พลาดนะ ไม่พลาด
ดึงขึ้นเลยพี่
เออ
เออ
ไม่ใช่อะไรคือช่วงนี้กลับมาฟิตฟิตหุ่นเออเพราะว่า
เออ
อืม
ละครเปิดกล้องด้วยเผื่อแบบต้องถอดทรงถอดเสื้ออะไรเงี้ยหุ่นจะ
อืม
เออ
ได้แบบดีๆแค่นั้นแหละครับ
แต่มันดีมากเลยนะ
เอ้า
เออ
น่ากลัวมากคำพูดเนี้ยคำพูดเนี้ย
นี่แอบแอบดูแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค
เออ
ไม่ก็คือเราก็สุขภาพด้วยแหละครับสุขภาพมา
อ่า
เออ
ก่อนแล้วก็ถอดบ้าง
อ่า
ไม่ได้ถอดนานแล้ว
เออ
นานๆทีถอดแฟน
เออ
เช็คเขาเรียกว่าเช็คของเช็ค
คลับว่าไง
เออเช็ก
ของ
เออ
ๆ ๆ เออ
ว่าเรตติ้งยังดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นานๆนานๆทีถอดแฟนแฟนแฟนคลับว่าไงบ้าง
เออ
เขาก็ชอบครับเขาชอบเขาไม่มีอะไรเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออเราเราเป็นคนชอบการมีกล้ามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยส่วนตัว
คือมันเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นเป็นเป็นความตั้งใจของเราแล้วพอมันทำออกมาแล้วมัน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 กลับมาได้เราก็ดีใจไงว่าเฮ้ยเราเหนื่อยมันกับมันมากอะไร
ค่ะ
เออทุ่มเท
อย่างเงี้ย ทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออจะมีโอกาสแบบถ่ายบงถ่ายแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มันช่วงนี้มันไม่น่าจะมีถ่ายแบบอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ถ่ายเองนี่แหละครับง่ายสุดนะฮะ
อืม เออ
จะถอดบ่อยเหรอ อ๋อ
อ่า
<chuckles>
ถอดเขาเรียกว่านานๆทีถอดที
อ่า
อา
เอ
อ่า
อ
แสดงว่ายังมีอีกหลายเซตให้ได้เห็น
ไม่มี
ยัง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 เพิ่งถ่ายที่ถ่ายในฟิตเนสอะไรเงี้ย
อ่
เออ
เดี๋ยวถ้าไปทะเลอะไรเงี้ย
า
อ่า
ค่อยว่ากันเลย
อืมอ่า
ไปกับน้องอย่างเงี้ย ตลอดเลย
แล้วไปแล้วไปเมื่อไหร่เหรออ่าโอเคเนาะ
อ่ะโอเคครับผม
โอเคไหม
อาโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
โอเค
ับ
กลัวฝั่งโน้น
ไม่เดียวมาก